ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วเนาะกับเกมเดิมๆเกมโปรดของเจนิด Lucky Neko นั่นเองจ้ะพี่น้องกับทุน 80 บาท ทุนน้อยๆนะจ๊ะพี่จ๋านะดูรายเกมไปก่อนนะไม่ได้เติมมาหลายชั่วโมงอยู่นะไม่เป็นไรโอเคมาดูรายเกมของเวลาช่วงนี้กับ Lucky Neko นะจ๊ะพี่จ๋านะเช่นเคยจ้าคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะโอเคป่ะไม่พูดเยอะเล่นเกมก่อน กระหายเปิดด้วยออโต้10โยกไปจ้าพี่จ๋า ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าเจ๊ขออย่างหนึ่งขอให้ไลค์คลิปให้เจ๊ด้วยนะ ไปจ้า เอาเนี่ยเกมชอบบั๊กเกมชอบบั๊กโอ้โหมึงเอ้ยเป็นอิหยังก่อน เป็นอิหยังก่อนพี่น้องงงไปต่อสิ10โยกเออ เออเออมาหมดรอบ หมดรอบรอบหมด แค่นั้นแหละเงินกูก็จะหมดด้วยไหมเนี่ย อุ๊ย แมวมา21 บาทตื่นเต้นไหมก่อน นะอยากดูเกมอะไรกันเอ่ยขอมาขอมานะเดี๋ยวจัดให้อีกช่อง มาขอมา เออ3 บาทจ้ะพี่จ๋าไป Oh my god ขึ้นมาตั้งครึ่งหนึ่งโอเค ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจากซูเปอร์เมกามาแล้วจ้ะพี่จ๋า91 บาทเนาะ ไปอีกบอกแค่นั้นไปอีกเบ็ดหนึ่งอะไปอีกอยู่กันยาวๆ อื้อฮือมา ดอกนี้จ้ะ1.60 บาท ต่อไหม10มาเออ เอาอีกไหมยังไงดอกนี้นี่ดอกนี้นี่เออไม่ถึงบาท scatter พอได้ลุ้นไหมแค่นั้นแหละอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเออใบพัดด้วยใจมาก่อน12 บาทจ้ะพี่จ๋ารอบนี้แหละเอายังไงก่อนขอร้องขอร้องร้องขอชีวิตไม่ลงไป8.40 บาท ดอกนี้ยังไงลุ้นบ่อยอย่าให้ลุ้นบ่อยคอแห้งเออมีลงอีก โอ้โฮ เลิกลุ้นแล้วมามึงจะลงไม่ลงก็เรื่องของหล่อนแล้วแหละ โอเคไม่ลงไป รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋ามา24.50 บาท อื้อฮือตั้งนาน รางวัล คอมโบตั้งนานไปต่อเบ็ด2แล้วกัน กดมือไป เจมาไม่ถึงบาท เข้าบ้านของเรา มา 38 เออ เอมา อีเอ้ย 3 บาท คอแหบคอแห้ง มา 14 บาท 40 สตางค์จ้ะพี่จ๋าไปเลย รางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามา 56 บาทอุ้ยไป เก็บเล็กผสมน้อยไม่เป็นไร ทุน 80 ของเรานะ เนื่องจากเป็น <tsk> ไม่ได้เติมนานอัปเดตกันหน่อยนะ แต่ไม่ซื้อหรอก <chuckles> บอกไว้ก่อนนะจ๊ะพี่จ๋านะ แต่ถ้าใครอยากให้เจ๊ซื้อลัคกี้ทุนเท่าไหร่นะ คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเจ๊จะลองซื้อตามท่านผู้ชมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เพราะว่าซื้อตามตัวเองแล้วมันไม่ได้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันขาดทุนนะ ไป มา เออ เมกะมา กดชะงักไว้ก่อน ออโต้ต้องเข้า 30 โยกไปเลยป่ะ มาจ้าพี่น้อง เสียงก็จะแมนๆหน่อยนะ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ ดอกนี้มันทำไม เออ เอาอีก ดอกนี้มันยังไง อือหือ มา เออ สวย ไป รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่เอฟจะพี่สาวมา เมกะ 71 เอ้ย เมกะมันเริ่มไต่แล้วนี่ มันเริ่มค่อยๆไต่แล้วเนี่ย ฟึบฟับ ฟึบฟับ ก็จะแบบ กลางเดือนซะแล้ว มา ดอกนี้ต่อจ้า เออ ยังเงียบอยู่ เคมาจ้ะ เท่าไหร่ 3 บาท เออ เอไหม เอไหม ไม่ถึงบาท ดอกนี้จ้ะ โอ้โห มาจ้ะ ดอกนี้แหละ เออ เอาอีกจ้ะอีหนู ใบบัดใบใจมา เออ รวมลวงเรียงเรียงเวอร์ ไปจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเมฟของเจนิดดอกนี้มา เมกะ 78 บาทจ้ะพี่น้อง ไปต่อเนาะ เออเฮ้อ ป๊าบเขาให้นี่นะ เจมา อือหือ ป่ะ สวย โอเค scatter ลงจ้ะพี่น้อง มา bet 2เล่นนานเหลือเกิน bet 2เนี่ยไม่กล้าไต่ ไม่ใช่อะไรหรอก ไปต่อจ้ะ จะได้ไหม เจ๊พยายามเอาคลิปที่ดีที่สุดลงให้ผู้ชมได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋านะ อันนี้ก็ไม่รู้คลิปที่เท่าไหร่ของวันละทำแล้วทำอีกเมื่อก่อนก็ทำคลิปอื่นแล้วมันไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋านะก็เลย Lucky Neko ก็มาทำคลิปอีกแต่ไม่รู้ว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เสียใจว่ะอาจจะทำคลิปใหม่ป๊าไม่เป็นไร แต่ขอให้เป็นคลิปที่ดีรายเกมมันเปิดมาได้สวยอยู่จ้ะพี่จ๋า ถือว่าค่อยๆไต่เพราะเราพบทุนมาที่80 บาทเองนะ จ้าไม่ลง ดอกนี้ยังไง ยังไงต่อ อือหือป๊าบเขาให้นี่แน่ มาจ้ะ คูณ20เอาอีกไหม เอาอีกไหมเออ20 บาท 40 สตางค์ <gasps> Oh my god Oh my god ไม่เป็นไร โอ้โฮฟรีเกมฟรีใจฟรีเกลือนั่นเองจ้ะพี่จ๋านะอุตส่าห์ลุ้นอื้อฮือ มาเขาปั้นดอกนี้ไหม72 บาทไป อื้อฮือรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟดอกนี้มา mega super mega ไม่เห็นสักทีจ้ะพี่จ๋า โอเค bet 3ก็พอ <chuckles> ไต่ทีละ bet จ้ะพี่จ๋านะเพิ่มทีละยอดนะ ไม่กล้าวู่วามเท่าไรนะช่วงนี้นะ กลางเดือนแล้วมันจะช้านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะรู้สึกว่า ลัคกี้กลางๆเดือนอย่างเงี้ยมันจะแบบ เอื่อยๆเปื่อยๆเนาะ เจมาจ้ะ นี่แน่ มาๆๆๆช็อตนี้48ดอกนี้มา เออเหอะยังไง พอได้ลุ้นไหมก่อน55จ้ะ แซลมอนมาอื้อฮือ3 บาท เจดอกนี้จ้ะ ใครอยากรู้ว่าเออช่องใหม่เจ๊ชื่อว่าช่องอะไรก็ถ้ายังไม่รู้ก็สามารถ ทักเฟซมาถามได้นะจ๊ะพี่จ๋าอาจจะตอบช้าหน่อยนะเพราะว่า จักก็เป็นอิหยังหรอกเฟซอะเออเป็นให้หมดเป็นให้หมดมา75 บาทจ้ะพี่จ๋าไปต่อ ขยับเบ็ดสู้สิวะ เล่นเป็น5แล้วกัน เพราะว่าเรายังมีกำไรอยู่ที่หลักร้อยเอง ออโต้30โยไป อื้อฮืออื้อฮื มาสวย ก็ต้องอย่างนี้ไหมพี่น้อง ยังไงมาให้ลุ้นรอบนี้ต้องได้นะ ถ้ามาให้ลุ้นน่ะ ไม่ลง ลุ้นอีก ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไป ยังไงก่อน ก็ยังไม่ได้จ้ะพี่จ๋า ไปจ้ะ รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋า โอ้ย มีกะ196บาทจ้ะพี่น้อง โอเค ไปต่อแล้วกัน เงียบสุดอะไรสุด มา เกมมันตึง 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 ก็บอกแล้วว่าเกมมันตึง ไปต่ออีหนู จ้ะ 3บาท 45มา 35บาทจ้ะ โอเค คิวมา 12บาทจ้ะพี่จ๋า เคมา เอาอีกไหม เออ 58บาท ไป ขอไปที่เป็น6แล้วกัน ไม่1บาทก็มา เอา 30สตางค์แย่กว่าเดิมอยู่ เกมตึงจริง 10โยกจ้ะ ปวดเมื่อยร่างกายเวอร์ โอ้โห ต้องปรับเบ็ดลงแล้วล่ะ มาจ้ะ เอาไปที่เบ็ด4เนาะ ไป ตามเขาให้ 10มายังไงก่อนดอกนี้ 19บาทจ้ะพี่จ๋า ใบพัดใบใจมา 3บาท20ต่อไหม ต่อไหม 10บาท เงียบเวอร์ โอ้โห สงสัยจะไม่ชอบกดมือ งั้นลองออโต้วัดใจ ก็ยังไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า งงนะ ฉันงงกับมันนะ มา ต่อสิจ๊ะ รางวัลรวม scatter ลง bet 4เอามารอบแรกจ่าย20 บาท รอบนี้จะจ่ายเท่าไหร่น่าจะจ่ายน้อยกว่านี้โกรธแล้วนะ ฉันจะโกรธแล้วนะลักกี้ไป ก็ต้องว่าไปเล่นเกมใหม่นะ ของค่ายนะจ๊ะพี่จ๋านะ ใครยังไม่รับชมคลิปที่แล้วก็กลับไปรับชมได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเกมใหม่ของค่ายจ้ะพี่จ๋ามันอยู่ปะ ต่อ มา รางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามา อุ๊ยเปิดด้วย super mega Oh my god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  ต้องอย่างนี้ไหม โอ้โห สงสัยมันได้ยินเสียงธิดานะ มา 76 ดอกนี้มา 16 จ้ะ มารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋าเมกะ169 บาทเลิศ บอกเลยว่าเลิศจ้ะพี่จ๋า ไปต่อเนาะ เคมา สุดท้ายท้ายสุด 19 บาท ใจมาดอกนี้11 บาทเลิศโอ้โหตาสว่างทันทีได้เข้าเมื่อกี้ super mega นะจ๊ะพี่จ๋านะกับ free game โอ้ย โล่งไปเลยจ้ะพี่จ๋าไป10 ยกหมุน free game ของเรามา473 บาทโอเคสวยถือว่าใช้ได้กว่ารอบที่แล้วจ่าย20 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าไปต่อ โอเคปรับ bet สู้ขอเดิน bet 9เลขมงคลของเจ๊มา ไปจ้ะขอเป็น10 โยกนะ21 บาท 60 สตางค์ ลงไหมลงสิรออะไร กดมือไป มาให้ลุ้นไหมไม่ เงียบว่ะโอ้โหสงสัยไม่ชอบ bet 9เล่น bet น้อยๆก็ได้มา bet 4ก็พอมา ไปจ้ะ เอ๊ยอะไรก็หยุดจ้ะหยุดจ้าเนี่ย Lucky จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้ตลอดนะบทจะได้ก็ได้นะหยุดให้เป็นแค่นั้นแหละ สงสัยต้องมีช่วงวัดใจ ก็ยังไม่ได้อีกอ้าว ยังไง12บาทเอามาสู่ขีดเวอร์ อื้อฮือ4บาท80สตางค์ ดอกนี้เหรอจ๊ะนี่แหละ20บาทจ้ะพี่จ๋า โอเค8บาท โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮเดี๋ยวเจอช่วงวัดใจมาวัดใจกับ10โยกนี่แหละมา ไม่ได้ก็หยุดตรงนี้เหรอวะ โอเคจ้ะพี่จ๋านะมันไม่ได้แล้วแหละสงสัยมันน่าจะดึงแล้วแหละเกมอื้อฮือ Lucky มันเป็นแบบนี้แหละนะ โอเคจ้ะยังไงก็ฝากกดไลก์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะอย่าลืมช่องใหม่ของเจ๊นะจ๊ะพี่จ๋าเจ๊ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมไปรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋ายังไงเจอกันคลิปหน้ากับเจ๊นิดนะจ๊ะพี่จ๋าเออ